กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปหาคุณพ่อหยึงค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพ่อหยึงก็ฝันเกี่ยวกับเจ้าแม่ฮันนี่มาดึงขาคุณพ่อหยึง ดึงขาบอกเลข ทองมีสามดาวก็สิพาคุณพ่อหยึงมาจับฉลากลูกปิงปอง มาจับลูกปิงปอง ที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ค่ะท่านผู้ชม ว่าคุณพ่อหยึงจะจับได้เลขดีเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะตอนนี้คุณพ่อหยึงจะถึงศาลเจ้าแม่ฮันนี่แล้วค่ะท่านผู้ชมก็นั่งถ่ายอยู่นี่แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวคุณพ่อหยึงก็จะไปจับฉลากที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่จับลูกปิงปองว่าคุณพ่อหยึงจะจับได้เลขดีตัวใดก็ไปเบิ่งพร้อมๆกันค่ะ พ่อหยึงก็นั่งถ่ายอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อหยึงสวัสดีค่ะ ก็ไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีครับพี่เซียนสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี
นี่แหละครับพี่เซียนเนาะครับเนาะที่เป็นคน เป็นคนถือไหงวดที่แล้วที่ก้อนๆเนาะครับที่ผ่านมาแม่นบ่ครับ
งวดตอนหนึ่งแปดศูนย์นะครับได้หนึ่งแปดศูนย์กับหาชีนะ
โอ้ โอ้เป็นไหสีใดครับพี่เซียน
เป็นเป็นสีแดงครับนี่ไฮตรง
ไหสีนี่เนาะครับเนาะ
เนียนเนียนครับ
โอ้นี่นะครับไหสีนี่สองงวดซ้อน
งวดสองอันยังข้ามให้น้องของหญิงจับผู้เดียว งวดนี้มันจับสามคน จับมาสามงวดแล้ว
งวดที่ผ่านมานี่พี่เซียนบ่ได้ถือไหเนาะ
บ่บ่ได้ถือมาสองงวดแล้ว
โอ้ผิดพลาดผิดพลาดเนาะครับเนาะแต่งวดที่ถือนี่เข้าเนาะครับเนาะ
เข้าอยู่ครับแปดศูนย์
งวดนี้ถือไหให้คุณพ่อหญิงนี่เด้อครับเด้อ คุณพ่อหญิงเพิ่นจะ
ครับครับยินดีครับ
เป็นผู้ที่มีโชคมีลาภแล้วก็ฝันเกี่ยวแก่กับเจ้าแม่ฮันนี่มาตลอดครับท่านผู้ชมเนาะประชาชน เอฟ ซี เพิ่นก็ ติดตามหลายครับท่านผู้ชมเนาะอ่ะพ่อหญิง เอาเครื่องเซ่นบูชาไปขอกับเจ้าแม่ฮันนี่เฮาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้
บอกเก้าขอประสงค์ในเท่านั้นล่ะ
ครับอยาก
มาขออย่างนี้เขาก็บอก
ขอสามตัวตรงๆเลยครับพ่อหญิงครับผมท่านผู้ชม
สามตัวบนกับสองตัวล่างที่ครับด้านหน้าด้านหน้าครับ
ครับผม อันนี้พี่เซียนเนาะครับเนาะผู้ที่ดูแล
ครับพี่ครับ
เจ้าที่เจ้าทางดูแลศาลนะครับผมดูแลศาลแม่ฮันนี่ทำความสะอาดอยู่นี่ครับแล้วก็ ให้นักแสวงโชคมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะ หลายหลายครับท่านผู้ชมเนาะ เอฟ ซี หรือว่าชาวบ้านได้เดินทางมาหลายครับมาขอโชคขอลาภ กับเจ้าแม่ฮันนี่ของเฮาครับท่านผู้ชมเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่เด้อพ่อหญิงนะครับเนาะเพิ่นฝันว่า แม่ฮันนี่ไปหาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ แม่ฮันนี่นี่ไปหาไปดึงขาบอกเลขสามตัววังสองเสมอที่ผ่านมานี่บอกเลข สอง สี่ห้าสองสี่ห้าครับ บาทนี้พ่อหญิงเพิ่นสิมาลองจับ ลูกปิงปองลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะจับลูกปิงปองเอาไปฝาก เอฟ ซี ครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอันนี้พี่เซียนผู้เพิ่นอ่า ถือไหเขามาเราสองงวด งวดนี้ บ่แน่ครับพี่เซียนเพิ่นสิไปถือไหให้พ่อหญิงอีกครับเนาะครับพี่เซียนเนาะ
ครับครับยินดีครับ
ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ผมหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ
ครับผมครับผมครับ
คือบริการด้านให้คนสะดวกสบายนั่นน่ะก็จับให้
อืม ครับ ขอให้แตก
ครับเพิ่นคันเพิ่นสิจับผมก็สิถือให้
โอ้ครับครับครับมาพ่อหญิงครับเนาะ
เอามาเอาด้านหน้าครับ
จับทางด้านหน้าเลยเนาะครับเนาะ ครับผมมาทางทีละครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับครับผม ครับผมสวัสดีครับอ่าเดี๋ยว ครับผม เดี๋ยวนะครับเด้อกำลัง กำลังอธิษฐานครับ อ่ะ เอาอันที่ที่หานามาตั้งถือป่ะครับอันพี่เซียนนี่จะเอาสามตัวบนหรือสองตัวล่างก่อนเนาะครับนี่
อ๋อสามตัวบนกันครับเอา
เอาสามตัวบนก่อนครับอ่ะ
เอาไว้ผมได้ลูกเด้อ เอาต้องตรงเลยเจ้าแม่ศาลเพิ่นมาอาศัยไฟเพิงมาบัณฑิตมาปฏิหารย์ให้ พี่น้องเพิ่นได้รับโชค
ลูกที่หนึ่งหนึ่งครับได้เลขหนึ่ง
เอามา
เอามาอีกครับ
ตรงตรงๆเนี่ยก้นน้ำบ่ไง
คุณพอยังเปิดหนาออกนะครับเปิดหนาจังหน่อยนะครับ เปิดสุดลงสุดเลยครับโอเคครับผม ลูกที่สองครับผม
เลขหกเลยครับเด้อ
อ่าเลขเลขนะพี่เซียน
เลขหกเลขหก
โอ้เลขหกว่าแม่นเลขเก้าเนาะ
เลขหกครับบรรทัดล่าง
เลขหก ครับผมเลขหก
นี่มีบรรทัดล่าง
หนึ่งหกละครับท่านผู้ชม
เอาแล้วเดี๋ยวมาเอา มันแปดเลยครับ หนึ่ง หก
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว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 
ตัดวะครับ เอาปีนเอา
พี่จะแม่งสี่เลยปึ๊บ หนึ่งหกแปดเนาะพี่เซียนเนาะ หนึ่งหกครับผมหนึ่งหกแปดครับ สามตัวบนหนึ่งหกแปดเนาะครับท่านผู้ชม
เอาพ่อใหญ่เอาสองตัวล่างวะเนี่ย
เอาสองตัวล่างคนๆนะครับคนๆนะจังหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ดใจว่างๆเด้อให้พี่น้องเพิ่นเนี่ย
คนๆเห็นตัวตัวคนเห็นตัวตัว เอออึบอึบ นะเอานะ ปึ๊บสองตัวล่างครับ
เลขสามครับ
เลขสามครับเลขสาม เลขสาม สี่สามครับ
เป็นเลขสี่
สามสี่เนาะสามสี่
สามสามสี่ครับ เลขสองตัวล่าง
สามสี่สามสี่เนาะ
ครับ
สามสี่เด้อครับ เอฟ ซี ครับเลขสองตัวล่างสามสี่สามสี่สี่สามก็ได้
กับลงครบเลยครับหกสุดนี่
ครับผม อืมเรียบร้อยเนาะครับปีเซียนเนาะ
ครับโชคดีนะพ่อใหญ่เด้อ
เลข เลขสามตัวบนสองตัวล่างครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับครับพ่อหญิงเนาะครับเนาะสาธุสาธุขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อหญิงหลายๆครับที่มาจับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของคุณพ่อหยึงใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะ สาธุสาธุขอให้มีโชคกับเจ้าแม่ฮันนี่นะคะเนาะ ตอนนี้คุณพ่อหยึงกำลังจับฉลากกำลังเลือกฉลากลอตเตอรี่อยู่ค่ะท่านผู้ชมก็ให้คุณพ่อหยึงเลือกลอตเตอรี่นะคะเนาะ พ่อหยึงเลือกลอตเตอรี่ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ที่เสียงดังรบกวนเนาะค่ะเนาะ มันก็อยู่ข้างทางค่ะท่านผู้ชมศาลเจ้าแม่ฮันนี่อยู่ข้างทางก็อาจจะมีเสียงรบกวน ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวทองมีสามดาวสิจดตัวเลขของคุณพ่อหยึงใส่สมุด ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังตัวเลขของคุณพ่อหยึงกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขที่คุณพ่อหยึงที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่บอกเนาะค่ะท่านผู้ชมสองสี่ห้าสองสี่ห้า คุณพ่อหยึงก็ฝันเห็นเจ้าแม่ฮันนี่มาดึงขาค่ะท่านผู้ชม มาดึงขาบอกเลขเนาะค่ะเนาะ บอกเลขสองสี่ห้าสองสี่ห้า เดี๋ยวทองมีสามดาวจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งตัวเลขอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อหยึง คุณพ่อหยึงก็มาจับฉลากที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ จับลูกปิงปองค่ะท่านผู้ชม จับลูกปิงปอง ได้ตัวเลขหนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปด สามสี่สามสี่ ตัดหน้าตัดหลังเล่นเนาะค่ะท่านผู้ชม หนึ่งหกหกหนึ่ง หกแปดแปดหก แปดหนึ่งหนึ่งแปด สามสี่สี่สามค่ะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะคะเนาะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ นี่ก็เป็นเลขที่คุณพ่อหยึงฝันเกี่ยวกับเจ้าแม่ฮันนี่เนาะค่ะเนาะ เจ้าแม่ฮันนี่มาดึงขาบอกเลข สองสี่ห้า สองสี่ห้า แล้วก็ไก่อยากกินไก่สามตัวก็เลยตีให้เป็นเก้าสาม เก้าสาม คุณพ่อหยึงว่าลดแต้มลงแน่สามแปดสามแปดสามค่ะท่านผู้ชม สองสี่ห้า เก้าสามแปดสาม ส่วนตัวเลขนี่เป็นตัวเลขที่คุณพ่อหยึงมาจับลูกปิงปองที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ก็ได้เลขสวยเนาะคะเนาะ เลขสวยก็เอาไว้เป็นแนวทางค่ะ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดที่หนึ่งเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ สำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ